นี่นะครับเบอร์ตัดตรง 19 นาฬิกาจะเป็นแท่งแบบนี้นะครับ
อย่าลืมก่อนจะไปรับชมคลิป กรุณากดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ
สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ ผมก้างนาโคนะครับ มาพบกันอีกนะครับ กับเหรียญสายกรรมฐานสายอิสาน โดยเฉพาะเหรียญของพระอาจารย์ฝั้นอาจารโลนะครับ คลิปนี้นะครับ เป็นเหรียญปอปานะครับ เป็นเหรียญปอปาของพระอาจารย์ฝั้นอาจารโลนะครับ เป็นเหรียญปอปาเนื้อเงินนะครับ เหรียญนี้จัดสร้างโดยหลวงปู่คำดี ปัญโยภาโสนะครับ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ ของพระอาจารย์ฝั้นนะครับ สร้างเมื่อปี 2540 นะครับ มีเนื้อเงินนะครับ เนื้ออัปปาก้า เนื้อทองแดง ส่วนมากที่เจอนะครับ เจอแต่เนื้ออัปปาก้านะครับ ส่วนเนื้อเงินแบบนี้นะครับ กับเนื้อทองแดง ไม่ค่อยพบเจอนะครับ สร้างน้อยนะครับ เหรียญนี้เลียนแบบมาจากเหรียญรุ่นแรกของพระอาจารย์ฝั้นนะครับ ซึ่งมีความเหมือนความคล้ายคลึงเหรียญรุ่นแรกของอาจารย์ฝั้นมากเลยทีเดียวนะครับ ทั้งพิมพ์หน้านะครับ พิมพ์หน้าพระอาจารย์ฝั้น นะครับ ทั้งตัวหนังสือนะครับ ทั้งตัวหนังสือครับ เหมือนรุ่นแรกเลยนะครับ ตัวหนังสือนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ เหมือนรุ่นแรกนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนนะครับพ.ศ. 2507 ก็เหมือนนะครับ เหมือนเหรียญรุ่นแรกเลยนะครับ แตกต่างนะครับ แตกต่างที่เป็นจุดสังเกต ทำให้เรียกเหรียญปอนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ มีตัวปอปานะครับ เพิ่มขึ้นมา เป็นที่มาของ ชื่อเหรียญรุ่นนี้นะครับเหรียญปอนะครับ ก็เป็นเหรียญ ก็เป็นแบบเหรียญปั๊มทั่วไปนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็คือพื้นผิวเหรียญนะครับ พื้นผิวเหรียญเรียบตึงนะครับ เส้นสายอะไรคมชัดนะครับ ตัวหนังสือคมชัดนะครับ นี่นะครับ ตัวหนังสือคมชัดเจนนะครับ นี่นะครับ พื้นผิวเหรียญนะครับ เรียบตึงนะครับ เส้นสาย พิมพ์หน้า คมชัดนะครับ เส้นผมเป็นเม็ดๆแบบนี้นะครับ เส้นผมเป็นเม็ดๆนะครับ เส้นสายคมชัดนะครับ ตัวหนังสือคมชัดนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวหนังสือคมชัดนะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ พื้นผิวเรียบตึง ตัวหนังสือตัวอักขระคมชัด แบบนี้นะครับ นะครับ มาดูตัดนิยมนะครับ เนื้อเงินส่วนมากนะครับ จะตัดแบบนี้นะครับ เท่าที่พบเจอนะครับ เขาเรียกตัดนิยมนะครับ ให้ดูบริเวณนะครับ ประมาณสัก 19 นาฬิกานะครับ ประมาณสัก 19 นาฬิกานะครับ จุดนี้นะครับ ประมาณสัก 19 นาฬิกานะครับ นี่นะครับ เมื่อตัดตรง 19 นาฬิกาจะเป็นแท่งแบบนี้นะครับ เขาเรียกตัดนิยมนะครับ แบบนี้นะครับ นะครับเบอร์ตัด นะครับ แบบนี้นะครับเบอร์ตัด นะครับ บริเวณประมาณ 19 นาฬิกานะครับเบอร์ตัด แบบนี้นะครับ จุดจ่ายตังนะครับจุดจ่ายตังให้ดูบริเวณ ใต้ห่วงเหรียญนะครับตรงนี้นะครับจุดจ่ายตังนะครับให้ดูบริเวณใต้ห่วงเหรียญตรงนี้นะครับ นี่นะครับใต้ห่วงเหรียญนะครับ จะเป็นฟันซี่ๆแบบนี้นะครับ นี่คือจุดจ่ายตังนะครับของเหรียญปอนะครับ ดูได้ทุกเนื้อนะครับทุกเนื้อนะครับจุดนี้นะครับของเหรียญปอปานะครับ เป็นซี่ๆแบบนี้นะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญปอปานะครับ เป็นเหรียญนอกทำเนียบนะครับ สร้างโดยลูกศิษย์ของท่านนะครับหลวงปู่คำดีปัญโยภาโสนะครับเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์ฝั้นนะครับ เป็นเหรียญสร้างน่าจะสร้างเป็นเหรียญแรกนะครับที่แกสร้างแก ที่หลวงปู่ คำดีสร้างนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกของแกนะครับซึ่งเป็นเหรียญบูชาครูนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับยังไงก็ ฝากท่านนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาด ข้อมูลดีๆคลิปดีๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับขอบคุณครับ